บทที่ 4 การติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลและหน่วยงานภายในองค์การ 4.1 ความรู้เกี่ยวกับการสื่อสาร การสื่อสารเป็นกระบวนการแลกเปลี่ยนข้อมูล ข่าวสาร และความเข้าใจ เพื่อผู้รับเข้าใจตรงกัน องค์ประกอบสำคัญของการสื่อสาร 1. ผู้ส่งสาร ผู้ที่ส่งข้อความข่าวสาร ความคิด 2. ช่องทางหรือสื่อ วิธีการที่ใช้ส่งสาร เช่น พูด โทรศัพท์ จดหมาย 3. ผู้รับสาร ผู้ที่รับสารต้องแปลความหมายเพื่อเข้าใจตรงกับผู้ส่ง 4.2 เทคนิคการสื่อสารในองค์กร การสื่อสารในองค์กรมีความสำคัญ เพราะช่วยสร้างความเข้าใจร่วมกัน สนับสนุนการทำงานตามนโยบาย และลดความขัดแย้ง จะทำให้การทำงานราบรื่นและบรรลุเป้าหมาย 4.2.1 ความหมายของการสื่อสาร เป็นกระบวนการเปลี่ยนความหมายหรือข้อมูลจากผู้ส่งไปยังผู้รับ มีวัตถุประสงค์เพื่อความเข้าใจตรงกัน 4.2.2 ความสำคัญของการติดต่อสื่อสารภายในองค์กร การสื่อสารมีบทบาทสำคัญต่อการทำงานร่วมกัน เพราะช่วยให้นโยบายและแผนงานบรรลุ หากขาดการสื่อสารจะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งได้ค่ะ 4.2.3 การสื่อสารในองค์การ การสื่อสารเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้องค์การดำเนินงานสำเร็จ ผู้บริหารต้องเลือกใช้การสื่อสารทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการให้เหมาะสม เพื่อให้เกิดความขัดแย้งตรงกันและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การสื่อสารภายในองค์กรมี 4 ลักษณะ 1. จากบนลงล่าง 2. จากล่างขึ้นบน 3. การสื่อสารในแนวนอน 4. การสื่อสารแบบข้ามหน่วยงานหรือต่างระดับ 1. จากบนลงล่าง ผู้บังคับบัญชาส่งข้อมูลหรือคำสั่งไปยังผู้ใต้บังคับบัญชา เช่น คำสั่งงาน การประชุม การประเมินผล 2. จากล่างขึ้นบน ผู้ใต้บังคับบัญชาส่งข้อมูล ปัญหา หรือรายงานไปยังผู้บริหาร ช่วยให้ผู้บริหารตัดสินใจได้ถูกต้อง และทำให้บุคลากรมีส่วนร่วมกับองค์การมากขึ้น 3. การสื่อสารในแนวนอน การสื่อสารระหว่างกลุ่มหรือระดับเดียวกัน เพื่อประสานงานแก้ปัญหาและสร้างความร่วมมือทำให้งานสำเร็จรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ 4. การสื่อสารแบบทแยง การสื่อสารข้ามสายงานหรือต่างระดับ เช่น เจ้าหน้าที่บุคคลติดต่อกับพนักงานขายโดยตรงเพื่อลดขั้นตอนและได้ข้อมูลรวดเร็ว 4.3 องค์ประกอบพื้นฐานในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล หลักพื้นฐานในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลก็คือ ต้องมีความประทับใจซึ่งกันและกัน ความเข้าใจในความแตกต่างระหว่างบุคคล การยอมรับซึ่งกันและกัน ความจริงใจ และการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งมีองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญดังนี้ 1. ความใกล้ชิด การที่บุคคลอยู่ใกล้ชิดกันจะทำให้เกิดความสัมพันธ์มากกว่าบุคคลที่อยู่ห่างไกลกัน 2. ความเหมือนกันหรือความคล้ายกัน มีความชอบที่คล้ายกันหรือเหมือนกัน ซึ่งโดยทฤษฎีแล้วมีแนวโน้มที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน 3. สถานการณ์ การมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความรู้สึกที่ร่วมกัน การมีโอกาสได้ปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่น
ประสิทธิภาพในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนั้นหมายถึงความใกล้ชิด ความสัมพันธ์ และความสอดคล้องกันของผู้ส่งสาร แหล่งข้อมูล กับผู้รับสาร เพื่อนำไปสู่ความหมายที่สมบูรณ์แบบร่วมกัน การสื่อสารระหว่างบุคคลจึงมีจุดประสงค์เพื่อ 1. ความเข้าใจร่วมกัน การสื่อสารที่มุ่งเน้นให้ผู้สื่อสารเข้าใจเนื้อหาหรือข้อมูล 2. สื่อสารเพื่อสร้างความชื่นชม การสื่อสารโดยทั่วไปไม่ใช่การมุ่งเฉพาะสื่อสารแต่ข้อมูลข่าวสารนั้น 3. สื่อสารเพื่อสร้างอิทธิพลต่อการมีทัศนคติร่วมกัน การสื่อสารที่ล้มเหลวเกิดจากความไม่เข้าใจกันในความคิดและทัศนคติที่ต่างกัน 4. สื่อสารเพื่อยกระดับความสัมพันธ์ ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่สามารถส่งผลต่อความสัมพันธ์หรือความสำเร็จในการสื่อสารกันคือ ความรู้สึกดีต่อกัน 5. สื่อสารเพื่อทำให้เกิดการกระทำตามความต้องการ ในการสื่อสารวัตถุประสงค์อันหนึ่งที่มักจะเกิดตามขั้นตอน คือ การสื่อสารความมุ่งหมายร่วมกัน 4.5 การสื่อสารระหว่างบุคคล การสื่อสารระหว่างบุคคลคือ การติดต่อไปมาระหว่างกัน ทั้งระหว่างบุคคลกับบุคคล และบุคคลกับกลุ่ม รวมทั้งกลุ่มกับกลุ่ม ซึ่งมนุษย์จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลา การสื่อสารเป็นสื่อกลางที่จะช่วยให้เกิดความเข้าใจกันอันดีระหว่างบุคคล 4.5.1 ประเภทการสื่อสารระหว่างบุคคล 1. สื่อสารโดยใช้ภาษา ได้แก่ การใช้ภาษาพูดหรือภาษาเขียน 2. การสื่อสารโดยไม่ใช้ภาษา ได้แก่ ภาษาเครื่องหมาย ภาษาท่าทาง และภาษาวัตถุ 4.5.2 รูปแบบการสื่อสารระหว่างบุคคล 1. การสื่อสารระหว่างบุคคลสองบุคคล มีลักษณะเป็นการสื่อสารแบบซึ่งหน้า 2. การสื่อสารระหว่างบุคคลกลุ่มย่อย มีลักษณะเป็นการสื่อสารระหว่างบุคคลตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป 3. การสื่อสารระหว่างบุคคลกลุ่มใหญ่ เป็นการพัฒนามาจากการสื่อสารระหว่างบุคคลกลุ่มย่อยที่มีสมาชิกมากกว่าเดิม 1. ภาษาใบ้ เป็นภาษาท่าทางสากล ทุกชาติทุกภาษาสามารถเข้าใจกันได้ 2. ภาษาพูด การพูดเป็นการกำหนดการเปล่งเสียงออกมาสื่อสารความหมายระหว่างบุคคลที่อยู่ในชาติหรือภาษาเดียวกัน 3. ภาษาเขียน เป็นภาษาที่สามารถเอาชนะข้อจำกัดในเรื่องเวลาและระยะทางภาษา มีวิวัฒนาการมาจากภาษารูปภาพ 4.6 การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ 4.6.1 การสื่อสารโดยตรงแบบเผชิญหน้า เป็นการสื่อสารที่ทั้งผู้ส่งสารและผู้รับสารต้องเผชิญหน้ากันและกันระหว่างการสนทนา 4.6.2 การสื่อสารสองทาง การสื่อสารสองทาง เป็นการสื่อสารที่มีการโต้ตอบกันไปมาระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสาร
4.6 การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ 4.63 การสื่อสารโดยช่องทางและสื่อทางหลากหลาย การสื่อสารโดยช่องทางและสื่อที่หลากหลาย การเลือกใช้สื่อที่ปัจจุบันมีอยู่มากให้เกิดประโยชน์ในการสื่อสาร 4.64 การสื่อสารที่ผู้รับสามารถรับสารได้ปริมาณมากพอ ในแต่ละบุคคลจะสามารถรับสารในแต่ละชนิดได้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับความชอบความถนัดภูมิหลังและปัจจัยด้านอื่น 4.6 การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ 4.65 การสื่อสารที่ผู้รับสารมีความแม่นยำเที่ยงตรงสูง ความแม่นยำเที่ยงตรงในการรับสารนั้น ต้องอาศัยปัจจัยหลายประการในการรับข้อมูลข่าวสารอย่างเที่ยงตรง ทั้งประสบการณ์การรับสาร ประสบการณ์ในข้อมูลข่าวสารที่ถูกส่งมา 4.6.6 การสื่อสารที่มีการหลีกเลี่ยงอุปสรรคในการสื่อสารดังกล่าวข้างต้น การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพต้องหลีกเลี่ยงอุปสรรคในการสื่อสารที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมด ทั้งนี้เพราะอุปสรรคการสื่อสารที่เกิดขึ้นจะเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าข้อมูลที่ถูกส่งมานี้มีความถูกต้องคลาดเคลื่อนเพียงใด 4.7 หลักการสื่อสารในองค์กร 4.71 การสื่อสารที่เป็นทางการ 1. ช่องทางการสื่อสารควรประกาศให้รู้อย่างชัดเจนและแน่นอน 2. อำนาจที่ถูกปรากฏอยู่ในช่องทางการสื่อสารอย่างเป็นทางการ 3. เส้นทางของการสื่อสารต้องสั้นและตรงประเด็น 4. ผู้ที่มีความสามารถเป็นศูนย์กลางของการสื่อสาร ซึ่งได้แก่เจ้าหน้าที่หรือหัวหน้างาน 5. เมื่อองค์กรกำลังดำเนินการไม่ควรขัดขวางเส้นทางของการสื่อสาร 6. ระบบการสื่อสารทุกระบบต้องเชื่อถือได้ 4.7 หลักการสื่อสารในองค์กร 4.72 ไม่การสื่อสารที่เป็นทางการ 1. ตอบสนองความต้องการและความรู้สึกของปัจเจกบุคคล ในเรื่องของการรวมตัวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียว การเคารพตนเอง และการตัดสินใจเลือกที่จะเป็นอิสระ 2. ก่อให้เกิดความสามัคคีภายในองค์กร ความสำคัญของการสื่อสารในองค์กร 1. การสื่อสารทำให้เกิดความหมาย 2. การสื่อสารทำให้เกิดความคาดคะเนความคิดเห็นกันได้ สื่อสารจะสามารถคาดคะเนพฤติกรรม คะแนนและแนวคิดของคนอื่นได้ 3. การสื่อสารทำให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน วัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจระหว่างกันในองค์การ รูปแบบของการสื่อสารในองค์การ การสื่อสารด้วยการใช้คำได้แก่ พูดหรือเขียน เช่น ออกคำสั่ง สัมภาษณ์งาน เขียนรายงาน บันทึกหรือประชุม 2. การสื่อสารที่ไม่ใช้คำพูดเช่น สีหน้าน้ำเสียง กิริยาท่าทาง การแต่งตัวเครื่องประดับ หรือการจัดโต๊ะเก้าอี้
การสื่อสารกับกิจกรรมขององค์การ 1. การตัดสินใจ ผู้บริหารต้องอาศัยข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด 2. ความเจริญและพัฒนา บุคลากรควรได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ 3. ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ต้องสื่อสารและจูงใจให้บุคลากรเต็มใจทำงานที่ถนัด 4. เทคโนโลยีจัดคู่มือแนะแนวหรือฝึกอบรมให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง 5. การควบคุมและการประสานงาน จัดบรรยากาศและช่องทางสื่อสารที่ทั่วถึง 6. สภาพแวดล้อม ต้องติดตามข่าวสารเศรษฐกิจ เทคโนโลยี การเมือง และสังคมเพื่อปรับตัว ลักษณะการสื่อสารในองค์การ ระบบรวม คือภาพรวมทั้งองค์การ การสื่อสารในภาพรวมโดยติดตามข้อมูลภายนอก ตรวจสอบงาน ติดต่อองค์การอื่น และกำหนดวัตถุประสงค์ตามข้อมูลและลูกค้า ระบบย่อย คือหน่วยงานย่อยในองค์การ การสื่อสารภายในหน่วยงาน เพื่อสร้างความเข้าใจ อบรมบุคลากร สร้างบรรยากาศ ควบคุมงาน และสร้างความพอใจผ่านช่องทางที่เหมาะสม ระบบเฉพาะบุคคล เป็นพฤติกรรมทางการสื่อสารแต่ละบุคคล เช่น พูดคุย ประชุม นำเสนอ เขียนเอกสาร ทำสัญญา และโต้แย้งเพื่อโน้มน้าวผู้อื่น 4.8 อุปสรรคของการสื่อสารที่เกิดขึ้นในองค์การ นิตยา เงินประเสริฐศรี กล่าวถึงอุปสรรคของการสื่อสารที่เกิดขึ้นในองค์การนั้นมีสองประเด็นสรุปได้ดังนี้ 4.8.1 การบิดเบือนการสื่อสาร การบิดเบือนที่เกิดขึ้นในการสื่อสารนั้นอาจเกิดขึ้นโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าผู้บิดเบือนรู้หรือไม่ว่าความหมายที่สื่อไปนั้นถูกดัดแปลงแก้ไข การบิดเบือนเกิดขึ้นในการสื่อสารทุกระดับ สรุปได้ดังนี้ 1. ระดับบนลงสู่ระดับล่าง การบิดเบือนโดยตั้งใจ 1. ผู้บังคับบัญชาไม่ยอมให้ส่งย้อนหลังแก่ผู้ปฏิบัติงาน 2. ผู้บังคับบัญชาสั่งเจตที่จะส่งข่าวร้ายให้ทราบ การบิดเบือนโดยไม่ตั้งใจ 1. ความทุกข์ใจของผู้บังคับบัญชาในเรื่องความขัดแย้งภายใน 2. การถ่ายทอดข้อความหลาย ๆ ครั้งจนตกหล่นจากเนื้อหาที่ครบถ้วน 2. ระดับล่างขึ้นสู่ระดับบน การบิดเบือนโดยไม่ตั้งใจ 1. ต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูดี 2. หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบเกี่ยวกับความล้มเหลว 3. ลังเลใจที่จะบอกข่าวร้ายแก่ผู้บังคับบัญชา 4. ระดับต่ำสุดที่เป็นทางผ่านของการติดต่อสื่อสารขึ้นอยู่กับระดับบน การบิดเบือนโดยไม่ตั้งใจ 1. ความไว้วางใจผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีต่อผู้บังคับบัญชา 2. ความสามารถด้านความเชี่ยวชาญฉลาดของผู้ใต้บังคับบัญชา 3. ความต้องการในเรื่องความปลอดภัยของผู้ใต้บังคับบัญชา 4. ระยะห่างโดยรวมของผู้ใต้บังคับบัญชา 5. โครงสร้างองค์กรอย่างเป็นทางการ
ระดับของการติดต่อสื่อสาร 3. แนวนอน การบิดเบือนโดยตั้งใจ 1. ข่าวลือต่างๆ 2. ความชำนาญเฉพาะด้านในงาน ทำให้สนใจเฉพาะเรื่องบางอย่าง การบิดเบือนโดยไม่ตั้งใจ 1. การสื่อสารในแนวนอนมีมากเกินไปทำให้ไม่มีสิ่งย้อนกลับ 2. การสื่อสารในแนวนอนถูกนำมาใช้ทดแทนการสื่อสารกันระดับบนลงสู่ระดับล่าง และจากระดับล่างขึ้นสู่ระดับบน 4. แนวทแยงมุม การบิดเบือนโดยตั้งใจ 1. ระดับต่างๆที่เป็นทางผ่านของการสื่อสาร การบิดเบือนโดยไม่ตั้งใจ 1. ช่องว่างของการสื่อสาร 5. ทุกระดับ การบิดเบือนโดยตั้งใจ 1. แต่ละระดับต้องมีข้อมูลข่าวสารเป็นของตนเองเพื่อใช้ในการแข่งขันกับหน่วยงานย่อยอื่นๆ การบิดเบือนโดยไม่ตั้งใจ 1. เป็นการหมุนเวียนในเรื่องความไม่แน่นอน 4.8.2 ภาระหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการสื่อสาร ภาระในการสื่อสารเป็นเรื่องเกี่ยวกับปริมาณและความสลับซับซ้อนของข้อมูลข่าวสารที่ได้รับมาซึ่งตัวแปรทั้งสองตัว จะต้องพิจารณาร่วมกันบุคคลจะได้รับข้อมูลข่าวสารมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับช่องทางของการสื่อสาร นอกจากนี้บุคคลสามารถจัดการกับข้อมูลข่าวสารที่ไม่สลับซับซ้อนได้ดีกว่าข้อมูลที่สลับซับซ้อน และไม่อาจคาดคะเนได้ ภาระที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการสื่อสารที่ก่อให้เกิดอุปสรรคในการสื่อสาร แบ่งออกเป็น 3 ประเภทดังนี้ 1. ภาระในการสื่อสารที่น้อยเกินไป ผู้ปฏิบัติงานถูกตัดออกจากสายใยของการสื่อสารขององค์กร ก่อให้เกิดผลเสียต่อการสื่อสารขององค์กรคือ องค์กรสูญเสียทรัพยากรมนุษย์เนื่องจากการกระทำและสิ่งย้อนกลับสู่องค์กร ผู้ปฏิบัติงานที่ถูกละเลยจะตอบสนองความต้องการในเรื่องการสื่อสารด้วยการพูดซุบซิบนินทา การพูดคุยหรือคุยเล่น 2. ภาระในการสื่อสารที่มากเกินไป เกิดขึ้นเมื่อบุคคล ระบบ หรือองค์กรไม่สามารถดำเนินการกับข้อมูลข่าวสารที่ได้รับมา ผลเสียจะเกิดขึ้นเฉพาะในองค์กรเปิด ที่บุคคลสามารถหาข้อมูลข่าวสารอย่างไม่จำกัด ผลจากการมีภาระความรับผิดชอบเกี่ยวกับการสื่อสารมากเกินไป ทำให้บุคคลเกิดความรู้สึกสับสน ได้รับแรงกดดันอย่างมาก และทำงานผิดพลาดได้ 3. ภาระในการสื่อสารที่เหมาะสมเป็นประโยชน์ต่อการบริหารงาน ผลจากการมีภาระความรับผิดชอบเกี่ยวกับการสื่อสารที่เหมาะสม บุคคลจะรู้สึกได้รับการจูงใจและมีประสิทธิภาพในการทำงาน
รูปแบบภาระในการสื่อสารขององค์กรที่นำไปใช้ได้จริง ปัจจัยด้านภาระงาน 1. ปริมาณของการสื่อสาร 2. ความสลับซับซ้อนของการสื่อสาร ตัวแปรด้านองค์กร 1. การประสานงานกับคนอื่น ๆ 2. ระยะห่างจากคนอื่นๆ 3. งานที่ปฏิบัติประจำ 4. จำนวนและคุณภาพของการตัดสินใจ ตัวแปรด้านบุคคล 1. ความสามารถในการสื่อสารของบุคคล 2. ความต้องการที่จะสื่อสาร ภาระที่รับผิดชอบ ภาระที่น้อยเกินไปส่งผลให้รู้สึกหมดอำนาจ ขาดการจูงใจ เฉื่อยชา ภาระที่เหมาะสมส่งผลให้ได้รับการจูงใจ มีประสิทธิภาพในการทำงาน ภาระที่มากเกินไปส่งผลให้มีแรงกดดันสูง สับสน ทำงานผิดพลาด 4.9 แนวคิดใหม่ในการสื่อสารในองค์กร ดร.สุทธิชัย ปัญญาโรจน์ แห่งสถาบันพัฒนาบุคลากร ได้กล่าวถึงแนวคิดใหม่ในการสื่อสารว่า การสื่อสารของมนุษย์มีความสำคัญและมีความจำเป็นมากในการอยู่ร่วมกัน เนื่องจากมนุษย์เป็นสัตว์สังคม กล่าวคือ มีการอยู่ร่วมกัน มีการช่วยเหลือกัน มีการแบ่งงานกันทำ ดังนั้น การสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารด้วยคำพูด การเขียน หรือการใช้ท่าทาง จำเป็นต้องมีการพัฒนา โดยมีแนวคิดดังนี้ 7C เพื่อการสื่อสารที่ดี C ที่ 1 ชัดเจน การสื่อสารไม่ว่าจะด้วยการพูด การเขียนจะต้องเป็นการสื่อสารที่มีความชัดเจน เรียบง่าย ผู้รับสารจะต้องมีความเข้าใจที่ชัดเจนเช่นเดียวกันผู้ส่งสาร C ที่ 2 การสื่อสารที่ดีต้องมีความกระชับและชัดเจน C ที่ 3 มีความถูกต้อง เป็นสิ่งที่ผู้ส่งสารควรพิจารณา ตรวจสอบก่อนที่จะส่งสารออกไป เป็นข้อมูลข่าวสารที่มีความถูกต้องชัดเจนหรือไม่ C ที่ 4 มีความสุภาพ พอเหมาะ พอสมควร สารที่ส่งออกไปควรเป็นไปด้วยความสุภาพ พอเหมาะ พอสมควรไม่มากไป หรือน้อยเกินไป C ที่ 5 สื่อให้มีความสร้างสรรค์ การสื่อสารที่ดีควรสื่อไปในลักษณะการสร้างสรรค์มากกว่าการทำลายกัน เพราะการสื่อสารในด้านบวกมักจะทำให้ผู้รับสารชื่นชอบมากกว่าการส่งข่าวสารออกไปในด้านลบ C ที่ 6 พิจารณา การสื่อสารนั้นสามารถเป็นที่เชื่อถือสำหรับผู้รับสาร หรือทำให้ผู้รับสารคล้อยตามด้วยหรือไม่ เพราะการสื่อสารหากต้องการได้รับความร่วมมือจากผู้รับสาร สารที่ส่งออกไป และผู้ส่งจะต้องทำให้ผู้รับสารเชื่อถือและยอมรับเสียก่อน C ที่ 7 มีความสมบูรณ์ครบถ้วน การสื่อสารที่ดี สารที่ส่งควรมีความครบถ้วนสมบูรณ์เสียก่อน ที่จะส่งออกไปยังผู้รับสาร ดังนั้น ผู้ส่งควรต้องมีการตรวจสอบเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์มากที่สุด 4.10 สรุป การสื่อสารภายในองค์กรจะประสบผลสำเร็จและประสิทธิภาพได้นั้น จะต้องขึ้นอยู่กับการมีส่วนร่วมของผู้บริหารและบุคลากรในทุกระดับ ตลอดจนบุคคลภายนอกองค์กรที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดต่อสื่อสารที่จะทำให้สมาชิกทุกคนร่วมมือกัน เพื่อให้องค์กรบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายขององค์กร ดังนั้นผู้บริหารที่ฉลาดและทันสมัย ก็ต้องรู้จักการใช้การสื่อสารเป็นเครื่องมือในการบริหาร และส่งเสริมให้มีการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ปฏิบัติงาน จึงจะทำให้การบริหารงานและการดำเนินกิจการขององค์กรเป็นไปอย่างได้มีประสิทธิภาพ ในส่วนของกิจกรรมนะคะ กลุ่มเราเลือกเกม Kahoot กันมาค่ะ ซึ่งเรามีประมาณ 10 ข้อค่ะ มีคำถามเกี่ยวกับในสไลด์แล้วก็คำถามคลายเครียดกันค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ